เขมรมีหน้าแหกเตรียมโดนแก้แค้นได้เลยรอบหน้า ฟิลิปปินส์สุดจะทน กองเชียร์ตะโกนลั่นว่า ยู เอส เอ กลางสนามบาสไม่พอใจ เจ้าภาพส่งทีมชาติ ยู เอส เอ ลงแข่งแทนคนเขมรแท้ๆ สำหรับการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลชาย ห้าคูณห้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นการลงสนามแมตช์ที่สองรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ เจ้าภาพกัมพูชาพบกับฟิลิปปินส์รองแชมป์เก่าเมื่อครั้งที่แล้ว โดยในเกมนี้ทีมชาติกัมพูชาได้ผู้เล่นจากสหรัฐที่เคยเล่นในลีกรอง เอ็น บี เอ บางคน รวมไปถึงผู้เล่นที่เคยเล่นในลีกต่างประเทศและลีกระดับมหาวิทยาลัยมาช่วยในทีมด้วย เจ้าภาพกัมพูชาจัดเต็มส่งผู้เล่นเลือดอเมริกันแท้ๆลงเล่นถึง หก คน ประกอบไปด้วย ดาริน ดอร์ซี่ แบรนดอน ปีเตอร์สัน ไซอีด พริตเจต ออสการ์ โลเปส เดเวย์ มอร์แกน และดาริอุส เฮนเดอร์สัน โดยเกมนี้พวกเขาใช้ผู้เล่นหมุนเวียนกันแค่ เจ็ด คน ไม่มีนักกีฬาที่มีเลือดกัมพูชาแท้ๆเลย แม้แต่คนเดียว ซึ่งอีกหนึ่งคนได้แก่โจเซฟ ราวุธ เป็นลูกครึ่งอเมริกันกัมพูชา ขณะที่ฟิลิปปินส์นำทัพมาโดยจัสติน บาวลี ชูตติ้งการ์ดตัวเก่งที่เพิ่งจะโอนสัญชาติมาเป็นฟิลิปปินส์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา รวมไปถึงคริสเตียน สแตนฮาร์ดิงเกอร์ คริส รอส เจมมาเปเลส คริสโนซัม และมาเซโอ ลาสเตอร์ ปรากฏว่าเกมนี้กัมพูชาอาศัยความได้เปรียบของสรีระผู้เล่นชาวอเมริกันที่เหนือกว่าผู้เล่นฟิลิปปินส์อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะวงในที่เจาะคู่แข่งได้ตลอด สลับกับการทำแต้ม สาม คะแนนที่มาเป็นชุดๆ ทำแต้มฉีกหนีทีมรองแชมป์เก่าไปเรื่อยๆ สุดท้ายกลายเป็นกัมพูชาที่สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์ เจ็ดสิบเก้าต่อหกสิบแปด คะแนน คว้าชัยชนะติดต่อกัน สอง เกม นำจ่าฝูงของกลุ่ม เอ ส่วนฟิลิปปินส์ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง รั้งอันดับสอง โดยเหลือโปรแกรมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มอีกหนึ่งแมตช์สำหรับผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ของเจ้าภาพกัมพูชา ได้แก่ดาริน ดอร์ซี่ ที่ทำไป ยี่สิบสอง แต้ม เจ็ด แอสซิสต์ ส่งไกล สาม คะแนน ลง ห้า จาก สิบเอ็ด ลูก เสริมด้วยไซอิส พริเจต กดอีก สิบเจ็ด แต้ม เจ็ด รีบาวด์ ทางฝั่งฟิลิปปินส์ ผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดได้แก่คริสเตียน สแตร์ฮาร์ดิงเกอร์ ทำดับเบิลดับเบิล สิบสี่ คะแนน สิบเอ็ด รีบาวด์ และด้วยการที่กัมพูชาใช้ผู้เล่นจากสหรัฐทำให้กองเชียร์ชาวฟิลิปปินส์ที่เดินทางมาชมเกมการแข่งขันในคู่นี้ได้ตะโกนเสียงดัง ด้วยคำว่า ยู เอส เอ เพื่อสื่อถึงความหมายที่ทีมชาติกัมพูชาใช้ผู้เล่นจากสหรัฐเกือบยกทีม ชัยชนะของกัมพูชาทำให้พวกเขามีโอกาสเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มสูงมาก โดยในรอบรองชนะเลิศรอเจอกับอันดับสองของอีกสายที่คาดว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือทีมชาติไทย ในขณะที่ล่าสุดเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า แรงมากกองเชียร์ฟิลิปปินส์ตะโกนคำว่า ยู เอส เอ ลั่นสนามบาสเกตบอลซีเกม สองพันยี่สิบสาม เพราะไม่พอใจ ทีมชาติกัมพูชาส่งตัว ผู้เล่นสัญชาติ ยู เอส เอ แท้ หก คนในแมตช์ระหว่าง เจ้าภาพกัมพูชา วี เอส ฟิลิปปินส์สุดท้าย เจ้าภาพชนะ เจ็ดสิบเก้า ต่อ หกสิบแปด ซีเกมกัมพูชา มีเรื่องกับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ไม่อยากนึกสภาพเทศกาลประกวดนางงามเลย เขารวมตัวกันหมื่นเกาะไม่เอาคุณไว้แน่ ส่วนไทยนางจิบน้ำชาเบาๆ เป็นเจ้าของหลายเวที สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า งานนี้คนที่ถูกย่ำยีมากที่สุดไม่ใช่ใครเลยนะ แต่คือคนกัมพูชาแท้ต่างหากที่ชาติไม่เคยเห็นค่า ไม่อยากพัฒนาคนในชาติ แต่เลือกที่จะเช่าคนต่างชาติมาแข่งเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรเล่นเอาตัวที่เล่นในจีลีกของอเมริกามา ห้า คน นี่มันลีกระดับรองจาก เอ็น บี เอ เลยนะ ผู้เล่นบางคนในลีกนี้ก็เคยเล่นใน เอ็น บี เอ มาแล้ว ปินก็มีตัวลูกครึ่งที่เล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ สองคน แต่ไม่เอามาเล่นในซีเกม เขาเตรียมไว้แข่ง ชิงแชมป์โลกในบ้านตัวเอง ส่วนตัวอเมริกันของเขมรคงได้เหรียญทอง รับเช็คแล้วก็บินกลับบ้าน ได้แชมป์งานเดียวแล้วเลิกเลย ไม่มีต่อยอดอะไรได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เลิกแข่งไปเหอะกีฬาซีเกม ผิดวัตถุประสงค์และไม่เกิดการพัฒนา ใครจัดก็กลัวเสียหน้า เลยต้องมีการโกงกันทุกครั้งไป ยกเว้นบ้านเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กีฬาไม่พัฒนาคน คนก็ไม่พัฒนาชาติ พื้นฐานสร้างแนวความคิด สร้างตัวตนแห่งองค์ความรู้ ความเป็นเลิศ ที่จะต่อยอดเป็นบุคลากรที่สำคัญ ที่จะช่วยผลักดันความเป็นหนึ่ง ที่เชิดหน้าชูตาในประเทศแขนงต่างๆ หากคิดเพียงแต่ฉาบฉวยได้แค่นั้นเพียงเท่านั้น ก็วนอยู่กับที่ต่อไป เพราะสิ่งที่เห็นและสิ่งที่มีมันคือพีระมิดกลับด้าน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลังจากนี้ก็จะโวยวายเพราะเงินหมด แร้นแค้นไปอีกกันหลายปี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่แปลกที่ประเทศนี้เป็นถึงเมืองขึ้นของชาติอื่น จบซีเกม ไม่รู้ว่าจะโดนยึดอะไรไปอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กัมพูชามันคงบอกนี่ยังแล้วนะ ไม่งั้นเจอชุดใหญ่จาก เอ็น บี เอ ยกทีมแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฟิลิปปินส์ต้องเข้าใจก่อนนะว่าคอนเซปต์ของประเทศนี้ก็คือด้านได้ไออด ทำยังไงก็ได้ให้เป็นที่หนึ่ง โดยไม่เลือกวิธีการ เน้นที่ผลลัพธ์เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลังจบเกมนักบาสอเมริกัน กลับไปนอนตีพุงใช้เงินสบายๆ ส่วนเขมรก็ไร้การพัฒนานักกีฬาก็กัดก้อนเกลือกินกันต่อไป หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้ทัวร์อินโดนีเซียลงยับซีเกมสุดห่วยไร้ยางอายสุดๆ แชมป์โลกปันจักสีลัตอินโดนีเซียถูกบังคับให้ถอนตัวซีเกม แต่กัมพูชาเจ้าภาพกลับได้เหรียญทอง โดยที่ไม่ต้องแข่งกันเลย ล่าสุดสื่ออินโดนีเซียทริบูนจาทิมรายงานว่าบายูเลสมานานักกีฬาปันจักสีลัตถูกบังคับให้ถอนตัวจากการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา สื่ออินโดนีเซียได้โพสต์คลิปที่สัมภาษณ์ทางน้ำตาของนักกีฬาคนดังกล่าวโดยระบุว่าถูกบังคับให้ถอนตัว แต่นักกีฬาจากกัมพูชากลับได้เหรียญทอง โดยไม่ต้องแข่งขันปันจักสีลัตรุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม โดยทางเพจ Facebook Thailand and Neighbors ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าเหตุเกิดจากรอบรองเขมรต้องแข่งกับมาเลเซีย แต่กรรมการไม่อนุญาตให้นักกีฬามาเลเซียแข่งกับเขมร โดยให้เหตุผลว่านักกีฬามาเลเซียมีการบาดเจ็บเป็นห่วงสุขภาพ บังคับให้ walk out นักกีฬาเขมรเลยได้เข้าชิง แน่นอนว่าในรอบรองชนะเลิศเขมรควรจะต้องพบกับมูฮัมหมัดคอยรู ตัวแทนจากมาเลเซีย แต่พอรอบชิงต้องลงแข่งกับบายูเลสมานาแชมป์โลก ปันจักสีลัตจากอินโดนีเซีย กรรมการเล่นบทเป็นห่วงสุขภาพใช้มุกเดิม โดยเดินมากดดันนักกีฬาอินโดนีเซียให้ walk out อีกครั้ง แถมเหมือนเดิมว่าบายูมีการบาดเจ็บไม่พร้อมแข่ง ซึ่งบายูพร้อมอธิบายว่าเขาพร้อมแข่งไม่ได้บาดเจ็บอะไร เขาพร้อมสู้ศึกชิงชนะเลิศแต่จำใจต้องเดินออกมา การบันทึกการสนทนาทางวิดีโอของเขาแพร่กระจาย และแพร่ระบาดในโซเชียลมีเดีย โดยเขาอ้างว่าเขาถูกบังคับให้ลาออก เพราะถูกคณะกรรมการพิจารณาว่าได้รับบาดเจ็บ แต่กรรมการก็บังคับให้เขาถอนตัว และมอบเหรียญทองให้กับเขมรซึ่งบายูไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะเหรียญทองนี้จึงมีความหมายกับเขามากสำหรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลซีเกมครั้งนี้มันเละเทะไร้ยางอาย และขาดจริยธรรมมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา มีการโอนสัญชาติแบบชั่วคราวแบบไม่จำกัดจำนวน มีการจำกัดประเภทและประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันสุดท้ายยังสู้ไม่ได้ ถึงกับฉกชิงเอาแบบด้านๆแน่นอนว่าทั้งนี้คลิปวิดีโอดังกล่าวกำลังเป็นที่สนใจของชาวอินโดนีเซีย โดยต่างสงสารและเห็นใจกับนักกีฬารายนี้เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งตำหนิซีเกมของกัมพูชาว่าสุดห่วยและไร้ศีลธรรมสิ้นดี สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้ชาวอินโดนีเซียต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าหมายความว่ากัมพูชากลัว หรืออย่างไร ซีเกมประเทศอื่นพัฒนากันนะ แต่นี่ มันถอยหลังลงคลองสุดๆ กัมพูชาโคตรจะตลกอ่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอบหน้านะซีเกมถ้าเจ้าภาพเป็นอินโดนีเซียเราจะไม่เชิญกัมพูชาเข้าร่วมแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กัมพูชาไม่แมนหรอกนะก็แค่ผู้ชายที่ใส่แค่กระโปรงเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันก็เล่นกีฬาศิลปะการต่อสู้เหมือนกัน ฉันเข้าใจความรู้สึกดีในความผิดหวังในครั้งนี้และการสูญเสีย ของนักกีฬาเมื่อได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเช่นนี้แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติของนักกีฬาที่สำคัญคือนักกีฬาสามารถมีโอกาสลงแข่งขันในสังเวียนได้อย่างเต็มความสามารถหากนักกีฬาถูกปฏิบัติแบบนี้อาจทำลายความหวังของนักกีฬาลงได้เพราะความพยายามทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเตรียมตัวจนถึงวันคัดเลือกเข้าทีมชาตินั้นยากมากและยาวนานนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาจะแข่งขันกันอย่างเต็มที่เพื่อได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศตัวเองถ้านักกีฬาของเขาถูกโกงหรือถูกปฏิบัติแบบไม่เป็นธรรมแบบนี้เขาจะโกรธและประท้วงคณะกรรมการของกัมพูชาเพราะมันมากเกินไปแล้วที่ขู่นักกีฬาแบบนี้เพื่อที่จะให้เขาแพ้และตัวเองได้เหรียญเป็นซีเกมที่แย่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดตัวแทนจากมาเลเซียที่น่าจะแข่งกับกัมพูชาในรอบรองชนะเลิศก็โดน walk out เหมือนกันเป็นการชนะด้วยการขู่เนี่ยนะทำไปได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าภูมิใจตรงไหนสงสัยกัมพูชาคงอยากจะสอนวิธีโกงละสิคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แหละวิธีการโกงที่เขาเรียกว่าทำงานโดยไม่ต้องเสียเหงื่อดังนั้นวันข้างหน้าลูกหลานเขาจะเป็นแบบนั้นแหละคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่คือด้านมืดของการจัดงานซีเกมของเจ้าภาพจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นที่หนึ่ง เห็นได้ชัดว่า เจ้าภาพซีเกมไม่มีความยุติธรรมและไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า จะให้ถอยทำไมเกิดอะไรขึ้นเห็นแล้วก็เศร้านะ ข่าวในทีวีประเทศยังไม่พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพซีเกมเลยหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ